This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel อีกแล้วเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนยูกิก็จะมาเล่นเกมอัญมณีนะคะของค่าย พี จี นั่นเองนะคะ ก็เป็นเกมอัญมณีเอ่อการูด้าเนาะยูกิก็เตรียมทุนมาที่ หนึ่งพัน นะคะ ห้าร้อย เนาะ เดี๋ยวยูกิจะใส่ bet ยี่สิบละกันนะคะ น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวแบบค่อยๆปรับเพิ่ม bet อีกทีหนึ่งละกันนะคะ ทุกคน bet ยี่สิบนี่ก็ น่าจะโอเคนะคะอ่ะไปค่ะ ลองดูสักนิดสักหน่อยนะคะ ทุกคนซึ่งเกมนี้เนาะถ้าหากว่าใครที่เคยเล่นนะคะ ก็อาจจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าการเข้าหน้าลายมันเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าเอ่อ เกมนี้ถ้าหากว่ามันเข้าหน้าลายแล้วแบบเอ่อมีตัว Y ด้วยนะคะ มันก็จะสะสมตัว Y เนาะ ลงประมาณสามช่องเนี่ยแหละนะคะ มันก็จะ ขยับตัวคูณให้นะคะ อืม สำหรับช่องหลักคือยูกิไม่ได้แบบ เล่นนานมากๆนะคะ ไม่ได้อัพลงเลยนะคะสำหรับคลิปที่ช่องหลัก เอ้ยที่ช่องสำรองนะคะ ห่างไปนาน มารอบนี้ก็จัดหนักสักหน่อยนะคะ อือหือ เกือบอาทิตย์ได้มั้งคะเนี่ยทุกคนที่ยูกิไม่ได้แบบอัพคลิปที่ช่องสำรอง อ่ะล่าสุดยังไงเอ่ย scatter จะมาไหม ชึบชึบอื้อหือเรียบร้อยนะคะทุกคน free game ลงแล้วนะคะ แค่หนึ่งนาทีทุกคน free game ลง อ่ะสิบ free spin นะคะ อืมอืมดอกแรกสวย ยังได้ต่อ อ่ะ ชึบอืม ถ้าตัว Y ยิ่งมาเยอะ ตัวคูณก็ยิ่งจะแบบว่า อ่า เพิ่มขึ้นให้เราได้เยอะขึ้นนะคะทุกคน โอเค ยังมาอีกทุกคน คูณเก้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย ดอกนี้ โอ้ ล่าสุดรางวัลเมกานะทุกคน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า โอ้ <laughs> ชึบ อ่ะ โอ้โห ไม่ได้ต่อ อืม อืม เกือบแล้ว อ่ะ ดอกนี้ทุกคน สักเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ อ่ะ เหลืออีกสี่รอบนะคะ ตอนนี้คือแบบกำไรแบบเน้นๆจุกๆนะคะ โอ้ คูณสิบสอง อ่ะ ยังไงเอ่ย โอเค ได้คูณสิบห้านะคะ เก้าสิบสอง คูณสิบห้า เนาะ ดอกนี้จัดไปอีกสัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ทุกคน โอ้โห สุดจริงอะไรจริง ล่าสุดกำไรแบบเน้นๆทุกคน สามพัน แล้ว <laughs> ยังได้ต่ออีก ชึบ อือหือ อ่ะ คูณยี่สิบเอ็ด ทุกคน ยี่ เอ้ย ห้าสิบหก คูณยี่สิบเอ็ด นะคะ โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ก็สุดจริงอะไรจริง อะ รอบสุดท้าย อือหือ ขอเน้นๆ อ่ะ ยี่สิบสี่ โอ้โห ทุกคนเสียดายเนาะ เข้าหน้าลายน้อย <laughs> อ่ะ จบฟรีเกมไปที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม นะคะ ทุกคน คือแบบกำไรเน้นๆจุกๆนะคะ ก็ อืม ยังไงดีล่ะทุกคน จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดี เดี๋ยวไปต่อสักนิดเนาะ <laughs> นี่ ยี่สิบ สุดท้าย แล้วก็ อืม ยูกิคิดว่าเดี๋ยวไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยละกันนะคะทุกคน นิดหน่อยจริงๆทุกคน เดี๋ยวจะ เอ่อ เพิ่มเบ็ดด้วยนะคะ สามสิบ หรอ เดี๋ยว อืม เอาสัก ห้าสิบ นะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวนะ เบ็ด ห้าสิบ นี่คือเรียกว่านิดหน่อย <laughs> อ่ะ โอเค ลองดู ลองดูนะคะ เกมมันกำลังมาเนาะ อ๋อ ยูกิลืมบอกเวลาตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงนะคะ ห้านาทีแล้ว โอเค ชึบ อืม เบ็ดแบบหนักมากนะคะ ทุนเหลืออยู่ ห้าพัน เนาะ ใส่เบ็ด ห้าสิบ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> อืม ยังไง ฟรีเกม อ่ะ ยังไม่ลง ยูกิก็อาจจะปั่นแบบ ถ้าหากว่าเกมมันไม่เข้าไม่อะไรเลยเนาะ อาจจะปั่นไปแค่แบบสักพันนะคะ สักพันหนึ่ง พันหน่อยๆ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะเลิกนะคะ ถ้าเกมมันไม่จ่าย แต่ว่าตอนนี้คือรู้สึกว่า อ่ะ มันก็ยังพอได้นะคะ โอเค ชึบ อืม สวย โอเค ได้อีก ร้อยแปดสิบ นะคะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน มันก็ยังได้อยู่ เอ๊ะ อ๋อ ยูกิบอกเวลาไปแล้ว <laughs> ลืมนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวปั่นต่อไปอีกนะคะทุกคน อืม ได้เลขสิบ โอเค สวยทุกคน ชึบ อือหือ เนี่ยเห็นไหมมันยังให้อยู่ทุกคนยังแบบเข้าหน้าลายอยู่เนาะ อืม พอเล่นเกมนี้เสร็จทุกคนยูกิก็ต้องเปลี่ยนยูทนะคะ ไปเล่น เอ่อ อีกเกมหนึ่งเนาะ แต่ว่าจะอัพลงที่ช่องหลักนะคะทุกคน อาจจะเล่นเกมตามแบบคำขอของคนดูนะคะ แล้วก็ใครเนาะอยากให้ยูกิเอ่อจัดหนักเกมไหนอะไรยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกยูกิได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับเอ่อพวกกิจกรรมเอ่อแจกนะคะ ยูกิอาจจะไม่ได้แจกเนาะ หรือเปล่า เดี๋ยวขอคิดดูอีกสักนิดนึงก่อนละกันนะคะ เพราะว่ากลัวแบบว่าจะไม่ว่างนะคะทุกคน หรือไม่ก็อาจจะแจกเป็นอั่งเปาช่วงสงกรานต์วันสงกรานต์อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะแจกทั้งสองช่องนะคะ ทั้งช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองนะคะ สำหรับแบบอั่งเปานะคะ โอเค อืม ได้ตัว A ชึบ อือหือ รัวๆ ชึบ อ่ะ ได้ตัว Y คูณสามทุกคน โอ้โห ได้เจ็ดสิบห้าเอง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ฟรีเกม ชึบ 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 อือหือ แต่ยังดีที่ได้ต่อเนาะ อ่ะ ได้ลุ้นอีกนิดนึงนะคะ อ่า เอ้า ไม่ได้ต่อ <laughs> ชึบ ชึบ อือหือ อ่ะ เรียบร้อยต่ออีกสักนิดทุกคน อ่า คูณสามนะคะ และได้ต่ออีก ชึบ อืม ร้อยเจ็ดสิบห้าคูณสามทุกคน ห้าร้อยยี่สิบห้า สุดจริง ต้องไปต่ออีกสักพันนะคะ อืม ลองกดแบบรัวๆดูนะคะทุกคน เผื่อว่า เอ่อ ฟุกเข้าฟรีเกมเบ็ดห้าสิบเนาะ <laughs> อืม อือหือ อ่ะ เลยมาหน่อยนึงแหละ สักนิดละกันนะคะ ไหนๆก็เลยแล้ว <laughs> กดเพลินนะคะ ชึบ อืม สวย ได้ต่ออีกทุกคนคูณสาม อ่ะ โอเค อ่ะ ได้มาอีกสามร้อยเก้าสิบนะคะ ไปต่อค่ะทุกคน อย่าหยุด <laughs> เพราะว่า เออมันไอ้นี่มาแล้วเนาะ เผลอแบบกดแบบเลยมาหน่อยนึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปต่ออีกสักนิดละกันนะคะ สักหนึ่งพันอะ หนึ่งพัน <laughs> อ่ะ ล่าสุดจากกำไรแบบเยอะๆนะทุกคน จะเหลือแบบกำไรแค่พันห้าหรือเปล่าอะ <laughs> โอเค อืม เราแบบยูกิเลือกที่จะเสี่ยงที่จะแบบมาต่อแล้วเนาะ ต้องไปให้สุดอะ อือหือ แต่ว่าจริงๆคือแบบ ว่ายูกิคิดว่าน่าจะไม่มีใครเล่นตามยูกิเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าได้กำไรมาแบบเยอะขนาดนั้นก็คงแบบจะเลิกเล่นกันหมดแน่ๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ยูกิก็นั่นแหละทุกคนท้าทายนะคะ เผื่อฟุกได้ ถ้าไม่ได้ก็คือแบบ เอากำไรเท่าที่ได้นะคะทุกคน อาจจะไม่ปั่นต่อจนตัวเองเจ๊งนะคะ อือหือ อ่ะ ยังไง ฟรีเกมรอบนี้ อือหือ ช่องสุดท้ายแล้วทุกคน โอเค ไม่มานะคะ สักนิด สักนิด อืม ยังไง ฟรีเกม รอบนี้ต้องมาแล้วมั้ง ชึบ ชึบ มาไหมอะยัง ยัง ช่องสุดท้ายล่ะ โอ้ ล่าสุดเลยไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน ฟรีเกมลงที่เบ็ดห้าสิบนะคะ โอ้โห <laughs> มารอลุ้นแล้วว่ารอบหมุนจะฟรีหรือเปล่านะคะ ล่าสุดหมุน หมุนฟรีไปแล้วสองรอบ ชึบ ชึบ อืม รอบนี้คูณสาม หนึ่งร้อยสิบคูณสามนะคะ เอาเรื่อง อ่ะได้ต่ออีก อ่ะ คูณหกแล้วล่าสุดทุกคน อือหือ เหลืออีกสี่รอบ อย่าบอกจะให้แค่นี้ทุกคน <laughs> อ่ะ ชึบ อืม ทุกคนสวยดอกนี้ โอ้ ห้าร้อยเจ็ด อือหือ คูณสิบสอง โอ้ หกร้อยคูณสิบสอง ทุกคน เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ นะคะ ดอกนี้ดอกเดียวคือแบบสุดปัง <laughs> โอเค อ่ะได้ซ้อนอีกไหมเอ่ย ชึบ ชึบ อืม ไม่ได้ซ้อนแต่ก็เข้าหน้าลายให้ได้ลุ้นต่ออีกนะคะ อือหือ อ่ะ ลุ้นต่ออีก ลุ้นต่ออีก มาไหม มาไหม โอเค ไม่มานะคะ โอ้ ร้อยเจ็ดสิบคูณสิบห้านะคะ ได้มาอีก สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือสุดจริง อะไรจริงทุกคน ล่าสุดปาไป หนึ่งหมื่น แล้วนะคะ อ่ะ รอบสุดท้ายค่ะ โอเค จบไปที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบ นะคะทุกคนสำหรับฟรีเกมนี้เนาะ ก็คือแบบกำไรแบบเน้นๆนะทุกคน สุดจริง <laughs> แตกหมื่นเฉย ก็แน่นอนนะคะว่ายุกิไม่ไปต่อละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าแตกแบบโหดมากนะคะทุกคน ก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X1 ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของยุกินะคะทุกคนมาวันนี้คือจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ